ความลับที่ซ่อนอยู่ในความเงียบของผู้ชายมันน่ากลัว และความน่ากลัวนี้มันมักจะอยู่กับผู้ชายที่ดีๆ ที่ให้เกียรติคนที่นอบน้อม ผู้ชายประเภทนี้มักจะเคารพและให้เกียรติผู้อื่นเสมอ แม้ว่าเขาจะถูกดูหมิ่น ถูก treat ด้วยความหยาบคาย หรือการที่เขาไม่ได้รับความเคารพในที่สาธารณะ เขาจะเงียบ เขาจะไม่โต้ตอบ เวลาเกิดสถานการณ์ความวุ่นวายรอบตัวจากการกระทำของใครบางคน คนเหล่านี้ก็จะอยู่ในความเงียบสงบความนิ่ง และคนส่วนใหญ่ก็มักจะคิดว่าเขากลัว หรือเขาหน่อมแนมไม่กล้า หรือมีความบอบบาง แต่ขอโทษเถอะคุณยังไม่รู้จักเขาดี คุณยังไม่เข้าใจพลังของความเงียบ ผู้ชายที่ control ตัวเองได้ อยู่ในความนิ่งสงบในสถานการณ์ที่มีความวุ่นวายได้นั้น เขากำลังจดจำเรียนรู้และกำลังบันทึกเหตุการณ์ต่างๆ ไว้ใน memory ผู้ชายประเภทนี้จะไม่มานั่งเสียเวลาอธิบายกับคนรอบข้าง หรือพยายามพิสูจน์ตัวเองกับคนที่ไม่รู้จักให้ความเคารพผู้อื่นหรอก ความเงียบของเขาไม่ใช่ความกลัว แต่มันคือการควบคุม มันคือ control เขากำลังคิด เขากำลังวางแผนว่าจะดำเนินการขั้นต่อไปอย่างไร ในขณะที่คนรอบข้างโวยวายส่งเสียงดัง ผู้ชายประเภทนี้ไม่ได้เป็นประเภทถูก manipulate หรือจูงจมูกได้ง่าย ๆ คุณไม่สามารถกดดันคนเหล่านี้ให้ทำกิริยาเหมือนคนอื่นได้ คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ และนั่นแหละทำให้เขาทรงพลัง ความเงียบของเขามันดังกว่าเสียงคำรามของสิงโต และบทพิสูจน์คือการกระทำของคนเหล่านี้มันแข็งแกร่งกว่าคำพูดเพียงแค่หมาเห่า ดังนั้นอย่าเข้าใจผิดว่าความเงียบคือความอ่อนแอ อย่าทำร้ายคนจิตใจดี ที่เขาพร้อมให้โอกาสคุณสำนึกเสมอ เพราะวันหนึ่งถ้าเขาร้ายกลับคุณจะลืมไปว่าเขาเคยดียังไง And that's 1 minute with Ram. See you next time.